สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวผาตั้งนะครับ อยู่บนอุทยานแห่งชาติออบหลวงครับบรรยากาศ สวยๆงามๆไปด้วยกัน นี้จุดชมวิวนี้ก็ต้องเดินขึ้นมาสักระยะ อันนั้นก็คือลำน้ำ ที่ตอกมาจากดอยอุทยานแห่งชาติออบหลวง ก็ข้างบนลมเย็นดีมากก็สมกับเป็นที่สูงดอยผาตั้งยุงก็เยอะมาก ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูไฮไลท์ไฮไลท์ของสำคัญของดอยออบหลวงนะครับไปด้วยกัน ทางโน้นก็คือ ไปเชียงใหม่ทางนั้นไปแม่เสลียงครับกับอำเภอแม่แจ่ม ไปด้วยกัน อันนี้ก็กำลังลงจากทางดอยผาตั้งแล้วนะครับ เพราะว่า ก็ ครับ จุดชมวิวผาตั้ง เอ่อรู้สึกผมจะลงผิดทางหน่อยๆเขาก็มีสอนให้ลงอยู่ เดี๋ยวผมจะลงไปด้านโน้น ถึงทางลงอีกชั้นหนึ่งตรงนั้นเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปลง ดูว่ามีอะไรบ้างนี่มันเป็นโป่งเทียมสำหรับสัตว์นะครับ ก็เหมือนกับ โป่งสัตว์สมัยโบราณเนี่ยมีรอยมูลสัตว์อยู่ ไม่ใช่วัวควายชาวบ้านแน่ครับมีทั้งแห้ง มีทั้งเปียกครับ แล้วก็ แล้วก็ให้ดูโป่งเทียม อันนี้ก็คือจุด ที่ กลับขาลงจะไปที่อุทยานนะครับ พืชนานาชนิดก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรก็ไม่เดินไป เพราะค่ำแล้ว ก็เส้นทางระหว่างทางกลับจากดอยผาตั้ง จุดชมวิวบนออบหลวงก็ มาดูภาพเขียนสีต่อครับ ยังชัดเจนเป็นภาพเขียนสีของช้างของคนของหมูของหมีอะไรหลายอย่าง ที่จินตนาการของเขาจะเขียนได้ ก็สัตว์โบราณแล้วก็มีรูปปลานั้นชัดมากที่เห็นขาวๆนี่แหละครับ ใช่ ไม่ใช่ว่าเกิดจากธรรมชาติเป็น รอยเขียนของคน แต่ยังไม่ลบ อันนี้ครับอีลอกครับอีลอก อีลอกยักษ์แกงกินได้นะครับเนี่ย นี่เป็นภาพเขียนสีนะครับเออไม่ใช่เป็นหินแกรนิตครับ ที่แรกเขาก็ ให้สังเกตตรงนี้มันแกรนิตตัวไหน มันก็เป็นเส้นๆตรงขาวๆนะใช่ครับมันต่างกับ ก้อนหินทางอื่นอยู่มันเป็นหินแกรนิตจริงๆก็ ความแตกต่างมันก็มีเห็นอยู่ไฮไลท์สำคัญไฮไลท์สำคัญของ ดอยออบหลวงครับน่าจะเป็นกลุ่มนี้ ก็คือ หลุมขุดค้นมนุษย์โบราณเขาบอกว่ามีอายุ ห้าพันถึงเจ็ดพัน ปี ถ้าตามแผนผังที่เขาขุดขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะมีสำริดก็คือ สำริดตอนปลายนั่นก็ก่อนสุโขทัยมากๆ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานก็นับเป็นพศมา อันนี้ก่อนพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งทบครึ่ง ครับหลุมก็จะเป็นประมาณนี้ แต่นี้เขาขุดขึ้นมาเขาเอาไปเก็บเรียบร้อยแล้ว บางคนอาจจะว่าทำไมอยู่ตื้น ก็อาจจะอยู่สูงจะเป็นน้ำสะดินอะไรไปสักอย่าง ก็เป็นประมาณนี้ นี่ก็เป็น ไฮไลท์จุดเป็นดินแดนที่มนุษย์เคยอยู่มาก่อนครับ เขาบอกว่าน่าจะประมาณนั้น เขาก็เขียนบอกไว้ สำหรับตรงนี้ก็คือผาจุบจูบกันเป็นไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติ ออบหลวงนะครับ จะเป็นลำน้ำที่ไหล ตามซักแซกซักแซกก้อนหินมาประมาณนั้น เห็นสายน้ำ ดูครับ ก็ สายน้ำ ไหล ลอดระหว่างเขาเห็นไหมครับข้างล่าง อันนี้เขาเรียกว่าผาจูบกัน ผาจะชนกันแต่ก็ไม่ชนธรรมชาติ มันก็ไปตามน้ำมันของเหลว มันจะไหลไปเรื่อยๆของมันประมาณนั้น สำหรับผมก็ นี่ครับเขาไม่ให้ข้ามทีเกินทีละหกคนนะครับ ตรงนี้ เขาก็กลัวเออผมก็ว่าน่ากลัวอยู่ผมไปดีกว่า ก็เสียวเสียวเสียงเสียงอ่ะมาอยู่ข้างนี้ก็ได้ อืม เขาก็กลัว ว่ามันเป็นไม้อาจจะไม่แข็งแรงพอ ให้ชมจุดนี้นานๆ เพราะว่ามันเป็นจุดไฮไลท์ เมื่อสักครู่ผมขึ้นไปบน ผาตั้งน่าจะตรงโน้นครับสูงๆขึ้นไป สูงพอสมควร แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเลย ออกข้างล่างไปเรื่อยๆว่าไปดูข้างทาง อันนี้จะชัดภาพนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไปเมคเอาภาพก็อย่าว่ากัน เอาเอาโพสท่าไหนดี <laughs> เออ เอา ภาพไหนก็ภาพนั้นแหละ ให้ดูสายน้ำนะครับน่ากลัวมาก ไหลก็โชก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 จุดนี้เขาจะทำไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้เช็คอินถ่ายรูปนะครับว่าส่วนมาก นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาถึงประมาณนี้แหละ เขาจะไม่บางคนไม่ไปทางโน้นครับส่วนมาก เท่าที่ทราบถ้าไม่ใช่ขาลุย แล้วก็เป็นจุด ไว้เช็คอินถ่ายรูปจุดหนึ่ง อันนี้ก็ผาจูบกันเห็นชัดๆอันนี้ก็คือธรรมชาติยังเป็นอยู่นะครับนี่ไม่ใช่ต้นไม้ตายใครจะห้อยจะโหนขึ้นไปแบบลิงก็ขึ้นไปได้ อ่า อันนี้ก็คือออบหลวงครับ ออบหลวง เสร็จแล้วก็ ให้ดูไป สวยงามกับธรรมชาติ แรงมากน้ำ คือหน้าฝน หน้าฝนนี่ขนาดน้ำมันมาไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีฝนน้ำแดง ก็คือมันละ ธรรมชาติของออบหลวง ก็ให้ดูกันอันนี้เป็นระดับสายน้ำของออบหลวงนะครับ ก็จะให้ดูเป็นช่วงๆอันนี้ก็คงจะไม่ได้ ตัดเต็มคลิปตลอดเพราะว่า ยาวมาก อันนี้จะให้ดูร่องรอยของน้ำว่าแรงขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือน้ำลงแล้วดูนี้ครับ เหมือนว่าตอนที่ฝนมาเต็มที่เนี่ย เหมือนรอยน้ำก็โชกมาถึงนี่เลย ก็แสดงว่าจากนี่ลงไปตอนฝนมา แรงๆน้ำก็ ไหลบ่าขนาดนั้นดูฝั่งตรงข้ามด้วยก็ได้ครับมีทิวไม้ตายอยู่ ก็คือน้ำก็โชกมาหมดเนี่ย เป็นระนาบแนว สูงขึ้นมาเป็นยี่สิบเมตร สรุปแล้วก็น่ากลัวมากถ้าคนหล่นลงไปไม่ต้องถามครับหาย ผมก็เดินออกมาหน้าที่ทำการอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาไม่ให้เอารถเข้าไปเพราะว่า มันก็ไม่มีที่จอดนั่นแหละ ที่เขาเขียนบอกไว้ก็เห็นหมดแล้วครับ เดี๋ยวนะ หินจันแอนแรกออบหลวงปัจจุบันใช่ไหมฮะ แล้วก็ว่าสะพานเห็นแล้วดินแดนมนุษย์เห็นแล้วหลุมฝังศพเห็นแล้ว หินกระดิ่งเห็นแล้วภาพเขียนสีเห็นแล้วจุดชมวิวผาช้างเห็นแล้ว จุดชมวิวผาช้างเห็นแล้วดินโป่งเห็นแล้วครับ ตาน้ำนี่ไม่เห็นครับ ปั่นไปอีกร้อย สองเมตรแล้วก็ความหลากหลายของพันธุ์พืชนี่ก็ยังไม่เห็นครับจุดชมวิวผาเต่านี่เขาไม่ให้ไปครับ บ่อพักทรงนี่ก็ไม่เห็นครับจุดชมวิวลำน้ำแจ่มนี่ก็ไม่ค่ะไม่เห็น ก็บางจุดเขาก็ยังไม่ให้เข้าไปนี่คือตัวที่ทำการอุทยานนะครับ สำหรับเพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์ห้องท่องเที่ยวทั่วไทยให้หน่อยนะครับ